เดี๋ยวผมจะมาให้รายละเอียดในเกี่ยวกับการทำถังคั่วกาแฟนะครับ ถังคั่วกาแฟตัวนี้ อันนี้คือเป็นภาพรวมเนาะเป็นถังคั่วกาแฟขนาด 1 กิโลกรัมเนาะ part หลักๆ มันมีไม่กี่ชิ้นนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องกลึงขึ้นมาหรือจะต้องทำขึ้นมา อันดับแรกคือถัง เนาะถังนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ผมกลึงมาเรียบร้อยละ ความหนาของถังอันนี้แล้วแต่นะครับ ผมใช้ความหนาอยู่ที่ประมาณ 4 มิล 2ตัวนี้เป็นแกนกลางนะครับเนาะ เป็นเหล็ก ผมใช้เป็นเหล็กหัวฟ้านะครับเนาะ ยาวอยู่ที่ประมาณ 500 มิล diameter อยู่ที่ประมาณ 23 หัวท้ายนี่จะต้องใส่ตลับลูกปืนด้วยนะครับ จะต้องมีตลับลูกปืนรองด้วย ส่วนชิ้นนี้ เป็น แกนประคองด้านหน้า ซึ่งในแบบจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นฝาหลัง ฝาหลังจะมีช่องลม ซึ่งผมก็ต้องตัดสแตนเลสเอามาแปะ มองภาพออกไหมครับ แปะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นใบกวนนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ใช้เลเซอร์เข้าตัด เป็นเหล็กนะครับ หนาประมาณ 1.5 มิล ส่วนตัวนี้เป็นบุชหัวกับบุชท้ายของถังคั่วนะครับเนาะ ซึ่งจะต้องเอาทั้งหมดเนี่ยครับ มาประกอบรวมกัน ให้ได้ประมาณตามรูปนี้ พอได้ตามรูปนี้เสร็จนะครับเนาะมันยังไม่จบนะครับ มันจะต้องเอาไปขึ้นเครื่องกลึง เพื่อที่จะให้ มันเกิดการร่วมศูนย์กันระหว่างหัวกับท้าย จะต้องมีการปาดเก็บด้านหน้าอีก ไม่ให้ถังคั่วมันแกว่ง ครับผม